สำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างข้อมูลหลักผู้ขายในระบบ New GF MIS ค่ะ ดังนี้นะคะ เมื่อหลังจากที่เราเข้ามาสู่หน้าจอหลักแล้วนะคะ ให้ทุกท่านนะคะเข้าระบบข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ ช้าจังเลย หลังจากนั้นแล้วเข้าไปที่ระบบจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ไปตรง section ข้อมูลหลักผู้ขาย ภข01 ติ๊กเข้าไปก่อนนะคะ กดค้นหาข้อมูลหลักผู้ขายนะคะ2 section จะสามารถค้นหาได้ทั้งรหัสผู้ขายและรหัสผู้เสียภาษีนะคะ ตอนนี้เรามีรหัสผู้ขายในมือเราค้นโดยใช้รหัสผู้ขายค้นนะคะ กดค้นหา หากผู้ขายรายนี้มีการจำลองไว้กับหน่วยงานอื่นนะคะ จะขึ้นสถานะยืนยัน หากผู้ขายรายนี้นะคะ ยังไม่ได้ผูกกับหน่วยงานของเรา สถานะการอนุมัติจะเป็นว่างนะคะ เรามีหน้าที่ติ๊กเลือกนะคะ แล้วก็ดูข้อมูลทั่วไป ดูข้อมูลบัญชีธนาคาร หากมีข้อมูลบัญชีธนาคารในมือนะคะ ตรงกับบัญชีธนาคารในระบบ GF นะคะ ก็สามารถกดจำลองได้เลยนะคะ หากไม่มีข้อมูลธนาคารตรงกับที่ข้อมูลธนาคารของผู้ค้าส่งมานะคะ ต้องทำแบบขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลักผู้ขายมาที่สำนักงานคลังจังหวัดนะคะ โอเค และตอนนี้นะคะ บัญชีธนาคารมีอยู่ในมือ เรากดจำลองนะคะ แค่นี้ค่ะ รายการก็จะสำเร็จนะคะ แล้วก็กดบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เรากดจำลองเข้าไปในระบบแล้วนะคะสถานะนะคะจะเปลี่ยนไปนะคะ ข้างล่างจะเป็นการรอการอนุมัตินะคะ อีกสถานะหนึ่งสถานะยืนยันนะคะ จะเป็นการยืนยันนะคะ หากเราผูกกับหน่วยงานของเราแล้วนะคะ สถานะจะเปลี่ยนไปนะคะ จากเดิมที่เราค้นเมื่อกี้เป็นว่างนะคะ กลายสถานะมาเป็นการรอการอนุมัตินะคะ ส่งเอกสารมาที่สำนักงานคลังจังหวัด สถานะก็จะเป็นการยืนยันและการอนุมัติทั้งสองรายการค่ะ โอเคค่ะ ง่ายๆ แค่นี้เองค่ะ